เฮ้ยดีไซน์เจอแล้ว นี่ทุกคน่
นี มาม่าสควิดเกม
มาม่า ใช่แล้วโอ้โหดูสควิดเกมจบพอดีเลยเนาะนี่ ไปกินกันดีกว่าไปลองใช่ไปลองชิมกันว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกคนปะเอาไปเลยกี่ห่อกี่ห่อเอาไปให้ครบ
ใช่ เกมสอง ป้อ
เฮ้ยไม่พอไม่พออีก
สามเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน เสร็จแล้วมาใส่เครื่องปรุงกันเลยอู้ อุ้ย
ว้าว
หอม
ซอสสีดำน่ากินมาก
โอ้พริกสีดำ อันนี้เราซื้อลูกชิ้นกับไส้กรอกมาใส่ด้วยนะ
โอ้โห นี่มีผงโรยข้าวด้วย
ใช่ อันนั้นเข้ามาในซอง
โอ้โห อุ๊ย น่ากลัว
<laughs> เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนอะไรนะ หมึกอ่ะ
อืมเหมือน
หมึกดำอ่ะ
ใช่ ชิมเลย ชิมเลย
ชิมเลยเหรอ
ใช่
อันนี้มาม่า4 ซอง แต่ว่าเราเพิ่งใส่พริกไปแค่2 ซอง นี่ ยังเหลืออีก2 ซองนะ ดีไซน์กลัวเผ็ดกลัวกินไม่ได้ไหมชิมก่อน
ใช่
รสชาติเป็นไง
เผ็ดมาก
หวาน เผ็ดเผ็ดหวานหวานไหม แม่ชิมก่อน
เผ็ดอร่อย ไม่ไหวแล้ว
น้องอยู่นี่เอา เฮ้ยเผ็ด เฮ้ยแต่อร่อย อร่อยเนาะ เผ็ดเผ็ดหวานหวานนะทุกคน
ใช่
อร่อย อร่อย อร่อยดี ก็คล้ายๆกับมาม่าเผ็ดไหม หนูว่าคล้ายไหม
คล้ายๆมาม่าเผ็ดเกาหลีอ่ะ
ใช่ใช่ นี่ทุกคนโอเคอะเดี๋ยวให้ดีไซน์จานมาแบ่ง เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะใส่พริกเพิ่มเนาะ แล้วก็นู่น ดีไซน์เราซื้อสาหร่ายเอ้ยเดี๋ยวลองอ่ะดีไซน์ไปจานมาแบ่งก่อน เดี๋ยวเราลองห่อสาหร่ายลองห่อสาหร่ายดู นี่โหเราซื้อสาหร่ายมาด้วย นี่
นี่
ของแม่ก็ใส่พริกเพิ่มอีกแค่ซองเดียวนะ ยังเหลืออีกซองหนึ่งเพราะว่าไม่กล้าใส่หมดกลัวเผ็ดเกิน
น่ากลัวมาก
แล้วกลัวปวดท้องไง ใช่ เพราะว่านี่เรากิน
ชิมมานะ
โอเค เรากินตอนหิวจัดเนาะ เดี๋ยวมันจะปวดท้อง นี่ ดูของดีไซน์ ดีไซน์กลัวเผ็ดใส่แค่นั้นเองเหรอ
อร่อย
เป็นไง เยี่ยมเลยเหรอ อร่อยเหรอ
เหมือนมาม่าเกาหลีเผ็ดของแท้
ดูพ่อดูพ่อ ฮะเสียดายคือเราไปซื้อมาค่ำเนาะ คือแบบไม่มีกิมจิ ไม่มีผักสลัดเนาะ เครื่องไม่ครบ เออ ใช่ แม่ลืมซื้อกิมจิมา โอเค อร่อย ไปกินเลย ดูหนังกัน
บ๊ายบาย